เป็นการบันทึกเกี่ยวกับเรื่องที่มีผู้คนมักจะถามผมว่าผมสารทิศอาจารย์ Saratid Sakulkoo เป็นอาจารย์สอน Human Resource Development การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เมื่อ สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยงาน Conference เอช อาร์ เนี่ยมันก็พาพาพูดถึงเรื่อง Digital Age เป็นยุคแห่งดิจิทัลเป็นยุคแห่งเทคโนโลยี เป็นยุคแห่ง Disruption ก็เลยอยากจะให้ถามอีกรอบหนึ่งได้ไหม
อืมค่ะ <coughs> ว่าอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้กับเรื่องปัจจุบันที่มันเป็น disruptive world disruptive technology เนาะ
อืมอืมอืมเอ่อผมผมผมไม่แน่ใจว่าผมเข้าใจถูกต้องไหมช่วยช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยว่าคำว่า disruption หรือ disruptive มัน
อืมมันคืออะไรใช่ไหมคะ
อืม
มันเป็นวิถีแห่งการเปลี่ยนแปลงอะจากเดิมอย่างสิ้นเชิงอะค่ะ
อืม
นี่
แสดงว่า disruptive world disruption world ก็คือโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงจากวิถีเดิมๆอ่าซึ่งเมื่อก่อนเราเคยส่งจดหมาย
อือฮึอือฮึอือฮึใช่
post office ตู้สีแดงมันก็กลายส่งทางไลน์ละ
อืม อือฮึ ใช่
อ่าการ์ด
ค่ะเทคโนโลยีต่างๆก็ถูกเอามาใช้ในชีวิตประจำวันที่ผู้คนต้องตามให้ทัน
ของขวัญ เออ เออแสดงว่าในยุค disruptive disruption world ยุควิถีแห่งการเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิง ตามความเข้าใจของผู้คนในกระแสหลัก ถ้าใครตามไม่ทัน ก็คือคุณก็จะ
อยู่ล้าหลังอืมอืม
ลำบากหรืออึดอัดหรืออยู่ยากกับโลกใบนี้เพราะอะไร
อืมอืม
เพราะว่าคุณตามโลกไม่ทัน
อืม
ทีนี้พอถามผมว่าคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมอาจจะคิดแตกต่างจากอาจารย์สาย เอช อาร์ โดยเฉพาะสายทางตะวันตก คือผมกลับมองว่าคำว่า disruptive การเปลี่ยนแปลงวิถีอย่างสิ้นเชิงเนี่ย โดยเทคโนโลยี เราก็มีความรู้สึกมันไม่สิ้นสุดหรอก มัน disruptive ตลอดเวลาอยู่ละจากที่เราเคยส่งไปรษณีย์ต่อมาแล้วก็ส่งเป็นอีเมล จากอีเมลกลายเป็นว่าไม่ได้ใช้ละ Yahoo อ่ะใช่ไหมก็เป็นอย่างอื่นจากบีปเปอร์ก็ไปเป็นมือถือจากมือถือก็เป็นอันนี้อันนี้ไปถึงเรื่องของการสื่อสารนะที่เครื่องไม้เครื่องมือเรื่องรถยนต์เรื่องอะไรมันก็เปลี่ยนไปอีก
จริงๆเราดั้งเดิมมันไม่มีแม้แต่ตู้ไปรษณีย์ด้วยซ้ำ
ใช่
จะไปจะสื่อสารถึงกัน
ใช้นกพิราบใช่ไหมใช้นกพิราบ
<laughs> นกพิราบหรือไม่ก็ต้องเดินข้ามเขาอ่ะสองวันนะกว่าจะไปถึง
อ่า
เพื่อไปหากันเพื่อไปสื่อสาร
ครับทีนี้ผมก็เลยมองว่าหลายคนบอกว่าทำไมอาจารย์สารทิศไม่ฉีดวัคซีน ผมกลับมองว่าจริงๆไอ้ตัววัคซีนนั่นแหละเป็นตัวตัวที่ทำให้เรามีปัญหา แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่อยู่อยู่กับเขา เรียนรู้ที่จะป้องกัน เรียนรู้ในในในหลายหลายมิติ ในการที่ที่ที่จะอยู่กับมัน โลกมันจะ disruptive ไปในกระแสหลักก็เรื่องของโลก เรื่องของสังคม อย่างกรณีของผมเนี่ย พอไม่ฉีดวัคซีนกลับบ้าน ก็มีปัญหา หนึ่งก็คือมาจากพื้นที่เสี่ยงนะ ไปเข้าใกล้ญาติพี่น้องไม่ได้ จะไปกินข้าวกับเพื่อนฝูงเขาบอกเฮ้ยมึงไม่ได้ฉีดวัคซีนมาเขาก็เลยกลายเป็นว่าโรคโรคกลัวเนี่ยโรคแห่งความกลัวของมนุษย์เนี่ยมัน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 ยิ่งกว่าวัคซีนตัวนี้ด้วยซ้ำ
ที่มีความวุ่นวายเกิดขึ้นทำให้ประชาชนที่ไปรอรับวัคซีนหลายคนกลัวว่าจะกลายเป็นจุดเสี่ยงที่ทำให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อตามมา ซึ่งภายหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ทางอบจ.ปทุมธานีก็มีการออกมาชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยครับ
เสียงติติงถึงเรื่องปัญหาในการบริหารจัดการนะคะ เพราะว่าภาพที่เห็นออกมาหลายคนดูแล้วบอกไม่สบายใจเลยค่ะ นี่แหละเป็นคลิปภาพความชุลมุนวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะคะ คือประชาชนเนี่ยก็จำนวนอย่างที่เห็นนะคะมากมายทีเดียว
เราไม่ทราบเลยนะคะว่าใครที่อยู่คิวลำดับหนึ่งสองร้อย
รวมป่วยสะสมนะคะตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด คน มีผู้ป่วยที่กำลังรักษาอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเก้า คน มีอาการหนัก สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบแปด คน และใส่เครื่องช่วยหายใจ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า คนค่ะ สำหรับผู้เสียชีวิตที่เพิ่มมา สองร้อยห้าสิบสาม คน ส่วนใหญ่ยังคงเป็นกลุ่มเสี่ยง ก็คือผู้สูงอายุและกลุ่มเจ็ดโรคเรื้อรัง
ในสถานการณ์ปัจจุบันเรื่องโควิดก็ดี disruptive technology ก็ดี วิถีที่เปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงเนี่ยสำหรับผมผมกลับมองในมุมมองผมนะ ว่าผมก็ทำเหมือนกัน ผมทำแต่ผมไม่ได้ทำตามเทคโนโลยี แต่ผมนึกถึงกลุ่มอามิสที่ประเทศสหรัฐอเมริกา กลุ่มนี้เนี่ยอยู่ในประเทศสหรัฐ สงครามเหนือใต้ เขาไม่รบ เขาช่วยทั้งฝ่ายใต้ฝ่ายเหนือ แล้วฝ่ายเหนือฝ่ายใต้ก็มองว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเห็นแก่ตัว ในยามศึกสงครามไม่ยอมช่วย ไม่ยอมไปไปช่วยฝ่ายใต้ ไม่ยอมไปช่วยฝ่ายเหนือ เขาบอกว่าเขาต้องการ peace ต้องการสันติภาพ เขาไม่ต้องการสงคราม เวลาคุณรบ คุณขาดอาหาร แต่พวกเรามีอาหารก็เอาไปให้คุณทางเหนือ เวลาใต้รบกับทางเหนือขาดอาหาร เราก็เอาอาหารไปให้ใต้ เพราะเหนือกับใต้คุณต้องการสงครามก็เป็นเรื่องของคุณ แต่เรื่องของเราเราต้องการสันติภาพ peace เมื่อเราต้องการสันติภาพเราจึงไม่เข้าข้างฝ่ายเหนือฝ่ายใต้ เวลาคุณบาดเจ็บคนของเรากลุ่มอามิส มีทุกคนสามารถที่จะเป็นพยาบาลสนามได้ เราก็ช่วยชีวิตพวกคุณทั้งหมด แต่มาวันนี้คุณกลับมองว่าพวกเราเห็นแก่ตัวพวกเราเป็นคนล้าหลัง พวกเรายังใช้ม้าไถดินปลูกข้าว แต่ถามว่าที่ผ่านมานะประเทศสหรัฐอยู่ได้ถึงวันนี้เหนือใต้ ก็ไม่ใช่พวกเราหรอกหรือ ที่คอยเกื้อกูลพวกคุณในยามเจ็บป่วย ในยามที่พวกคุณไม่มีอาหาร ความคิดนี้แหละที่ทำให้ผมคิดได้ว่าทำไมเราต้องหลงไหลไปยึดติด เป็นกระแสตามเทคโนโลยีเสมอไป ผมได้มีโอกาสอ่านหนังสือ New Human Development ของนายแพทย์ประเวศวสี ผมได้ยินพระธรรมปิฎกประยุทธ์ประยุทธ์โตเนี่ยพูดถึงเรื่องเทคโนโลยี ผมได้ยินพระประยูรธรรมจิตโตได้ได้พูดเรื่องนี้เหมือนกัน แม้กระทั่งท่านติชนัทฮันหรือท่านดาไลลามะ แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันหลอมรวมในตัวผมแล้วย้อนกลับไป สรุปก็คือว่า disruptive technology disruption world ที่มุมมองของผมก็คือว่า ผมก็ disruption จากการที่ผมเนี่ยอยู่ปัจจุบันเนี่ยผมย้อนกลับไปสู่รากเหง้าของตัวเอง การกลับย้อนไปสู่รากเหง้าของตนเอง คุณเป็นคนยุโรปก็กลับไปย้อนไปสู่รากเหง้าของยุโรป ผมเป็นคนอีสานก็กลับย้อนไปสู่รากเหง้าของอีสานก็คือผมมีผืนนา มีคลังอาหาร มีต้นไม้ มีน้ำ มียาสมุนไพรนะแล้วก็อยู่ตรงนั้นเนี่ยถามว่าผมไม่ฉีดยาสองเข็มนะผมอยู่ได้ไหม ผมอยู่ได้ แล้วผมก็อยู่มาเป็นสิบสิบปี ผมจึงมีความรู้สึกว่านี่คือ disruption world ในมุมของผม โดยที่ผมไม่จำเป็นต้องไปตามกระแสเทคโนโลยีว่าผมอยู่ไม่ได้อ้าวถ้าอย่างนั้นอาจารย์ก็บินไป presentation research paper ที่ญี่ปุ่นอเมริกาไม่ได้เหมือนเดิม เพราะอาจารย์ไม่ได้ฉีดวัคซีน เมื่อไม่มีใบรับรองเขาไม่เข้าประเทศ อ๋อไม่เป็นไร ผมก็สามารถใช้ไลน์ได้ ผมก็สามารถสื่อสารโดยการทำ YouTube ใน channel ของผมนั่นแหละ ผมไม่จำเป็นต้องไป present อีกต่อไปแล้ว ผมมีความรู้สึกว่าผมอยู่ตรงนี้เนี่ยมานานมากพอกับ disruptive แต่มุมมองของผมนะที่ย้อนกลับไปสู่รากเหง้านั่นแหละนั่นคือการ disruption อย่างแท้จริง การเปลี่ยนแปลงวิถีอย่างสิ้นเชิงของปัจจุบันที่เป็นอยู่อย่างแท้จริง อันนี้ก็คือมุมมองของผมที่อาจจะแตกต่างจากผู้คนทั่วไป อาจารย์ที่ถามมาไม่รู้ว่าพอพอจะจับประเด็นได้ไหม
อืม
เข้าใจในสิ่งที่ผมพูดไหม
อ่าก็พอพอคิดตามแล้วมันก็ คิดแบบนี้ก็ใช่เนาะคือจริงๆแล้วพวกเราก็ disrupt มาตลอดชีวิตของเราเลยแหละที่เราเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นแล้วเรายังบอกว่าเนี่ยเรากำลัง disruptive เป็น disruptive world มันมันก็ไม่ใช่เพราะว่าเราจะ disrupt ไปไปไหนอีก <laughs> เพราะว่าตอนนี้เราก็
อืม
disrupt แล้วเมื่อเรามองเทียบกับจุดดั้งเดิมที่เรามาเพราะนั้นการกลับไปในสู่จุดดั้งเดิมที่เรามา
อืม
มองในมุมกลับมันก็เป็นในความหมายที่ลึกซึ้งว่านี่คือการ disruptive disruption ที่แท้จริง
อืม
อือฮึ
อ่าของเขาก็แท้จริงเหมือนกัน
อ่ามันมันเป็นมุมอีกมุมหนึ่งอ่าในมุมเขา
แต่แท้จริงในมุมเขา เพราะเพราะเขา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 เชื่อไอ้เอลอนมัสอาจจะต้องไปดาวอังคารจะต้องไปดาวดวงจันทร์ไปสร้างอะไร
อ่า อือฮึอือฮึอือฮึ
เพราะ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 มุมมองของเขาไปทางนั้น
อือฮึ
ชีวะเขาเรียกว่าชีวทัศน์
อือฮึ
นะ world view เป็นเป็นเป็นแบบนั้น
อือฮึ
กระบวนทัศน์เขาเป็นแบบนั้น
อือฮึ
แต่กระบวนทัศน์ของเราเราก็เห็นอยู่และในที่สุดผมก็ได้ค้นพบหลักปรัชญาแนวคิดเฮดโลด
อืม อืม
Harmony H ก็คือปรองดอง
อืม
กายเราใจเราปรองดองมันก็มีพลังชีวิต E X S ก็การปรากฏอยู่อย่างแท้จริงกายที่ปรองดองใจที่ปรองยองและปรากฏอยู่ที่ทุ่งธรรมอย่างแท้จริง D H E D H D ตัวนี้ก็พัฒนาไปคำว่าพัฒนาไม่ได้หมายความว่าจากเดิมแล้วจะต้องดีกว่าเดิมหรือเพิ่มขึ้นมาคำว่าพัฒนาเนี่ยจริงๆมันมาจากคำว่าอะไรนะผมจำไม่ได้วัฒนาเอ่อได้ยินคำว่าเจริญไหมคำว่าเจริญไม่ได้หมายความว่ามันเพิ่มหรือมันมากขึ้นคำว่าเจริญเกษาคือตัดผมทรงเจริญพระเกศาคือตัดผมฉะนั้นการพัฒนาไม่ได้หมายความว่าเพิ่มขึ้นบางทีมันเอาตัดออกตัดออกเพื่อให้มันมีความงดงามเราเห็นที่การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยส่วนใหญ่ก็มองว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วต้องมีเทคโนโลยีบริษัทคุณไม่มีแบบนั้นแบบนี้แต่จริงๆนั่นคือเรื่องที่คุณมองในมิติขององค์กรอีกแบบหนึ่งฉะนั้นคุณจะมาบอกว่าในส่วนของเราที่เป็นชุมชนเล็กๆ community เล็กๆที่เราทำอยู่กับการกลับคืนสู่รากเหง้าเนี่ยมันเป็นการล้าหลังเนี่ยแต่จริงๆมันไม่ใช่มันเป็น disruption world เป็นการเปลี่ยนวิถีอย่างสิ้นเชิงเพราะเรามาอยู่จุดปัจจุบันแล้วเนี่ยเราย้อนกลับไปเนี่ยมันก็เป็นการเปลี่ยน disrupt อย่างหนึ่งถามว่ามันจะอยู่ได้ไหมก็ผมก็อยู่มาเป็นสิบปีกว่าแล้วอะถามว่าอามิสอยู่ได้ไหมสามร้อยกว่าปีมาแล้วกลุ่มสันติอโศก สามสี่สิบ ปีที่เขาทำให้ดูอยู่ให้เห็นอยู่ก็เห็นชัด แต่ว่าแต่ละบริบทแต่ละแนวคิดมันก็จะมี ติ่งเล็กๆที่เสริมเข้าไปก็แล้วแต่วิถีของใคร แต่ของผมก็เป็นวิถีทุ่งธรรม ก็อย่างที่เล่าให้ฟัง อาจารย์อาจารย์ดูเหมือนจะเข้าใจในมุมนี้ อาจารย์พอสรุปให้ให้ให้ฟังอีกรอบได้ไหมว่า
ว่า
วิถีที่ผมพูดนั่นน่ะ
วิถีแห่งการเปลี่ยนแปลงก็คือถ้าเรานับอยู่ในจุดนี้เนาะที่เราก็จริงๆเรา disrupt มาจาก รากเหง้าความดั้งเดิมของเราอ่ะ
จนมาถึงจุดนี้
ไม่ใช่จริงๆมันไม่ใช่แค่ในชีวิตเรา มันหลาย generation มาแล้วในความเป็นมนุษยชาตินะ
อืม อืม
ที่เราก็ disrupt มาเรื่อยๆเนี่ยนั้นการกลับไปสู่จุดดั้งเดิมหรือรากเหง้าของเรานั้นนะมันก็คือการ
อืม
disrupt
ใช่มัน disrupt จากปัจจุบันย้อนกลับไปสู่
ย้อนกลับสู่อดีตดั้งเดิมของเราที่จริงๆแล้วมันมันก็มีความมั่นคงอยู่ในนั้นเพราะไม่งั้นบรรพบุรุษของเราก็อยู่ไม่ได้
เออ อืม
อืม
ที่ที่แน่ๆคือเรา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 มี H harmony อ่ะ
อ่าฮะ
มีใจกายปรองดองเราไม่มีความรู้สึกกลัว
อือฮึ
เหมือนคนยุคปัจจุบัน
อือฮึ
นะกลัวแม้กระทั่งคนเดินผ่าน
อืม
กลัวแม้กระทั่งคนไอจาม
อืม
กลัวแม้กระทั่งตัวผมเองซึ่งเป็นญาติพี่น้องอ่ะแต่ไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้เพราะผมไม่ได้ฉีดวัคซีน แต่ถามว่าผมช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ที่เจ็บป่วยอยู่เนี่ยเท่าไหร่ผมเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะพยายาม speak out ออกมาพูดประกาศให้เห็นว่าเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้ทำแต่ผมไม่ได้ท้าทายนะ แต่ผมกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย แพทย์แผนไทยสมุนไพรไทยหรือแม้แต่การปฏิบัติตัวของเราในทุ่งธรรมหรือในรูปแบบของเราเนี่ยมันก็ช่วยอีกระดับหนึ่งเลย นะแต่มันไม่เกิดการยอมรับ
อืม
แต่ก็ไม่เป็นไร
อืม
เราจำเป็นต้องอดทนอดกลั้นมีธรรมะข่มใจ เพื่อให้รู้ว่า นี่คือทางออกอีกทางหนึ่งมันไม่ใช่คุณไปพลุงพลังเข้าไปในโรงพยาบาลหมอพยาบาลก็ล้ม เจ็บป่วยไปตามกันไปด้วย
อืม
นะนี่ขณะที่วัคซีนก็ไม่มาอะไรหลายหลายอย่าง
อืม
สุดท้ายเนี่ยเราไปไปไปแย่งออกทางออกทางเดียวอะ
อืม
ทั้งที่มีทางออกอีกทางหนึ่งอย่างที่ผมพูดก็คือ
อืม
disruption world ในลักษณะที่ผมกำลังพูดอยู่ก็คือการกลับคืนสู่รากเหง้า
อืม อืม
สร้างคลังอาหารของตัวเอง
เราไม่ทราบเลยนะคะว่าใครที่อยู่คิวลำดับหนึ่งสองร้อย
I'm leaving yesterday behind. I don't know What awaits me, what I'm gonna find. Goodbye, yesterday. Goodbye. I'm driving to tomorrow now.